โอ้ยปักไงวะ เดี๋ยว ตอนแรกมันกินแล้วมันไข่ครับผมเอาใส่จุ่มกันไว้เลยไหมสามหลังหู้เดียว โอ้มัน สุดยอดเลยหอมกรุบ สุดยอดเลยบ้าน สวัสดีตอนแรงๆครับผมหายามเบ็ดปลาไหลครับผมมือนี่ มาใส่ไปตั้งแต่เที่ยงแล้วเหรอครับ มาเบิ่งส่วงแรงตอนหาโมงแรงครับเสือกส่งตึงๆครับ มันหลุด มันค่ายหลายเทื่อแล้วครับตัวนี้ แล้วก็ยุบมุมพูนซะอีก หาหลังครับผม ใส่เบ็ดโฟมมันบริไทยครับมันสั้นเพื่อ เป็นแต่ฟังสั้นๆยาง จุดปวดขาเบ้อยางอ้อมหา ครับรุ่นหลังนี้ก่อนดูครับ ตั้งไว้เทิงๆพี่แหละ สูงๆเนี่ยครับเสียนมานอกบัน โอ้ยบ่กินเลยครับเงือแม่งลิ้นหมาครับผมพูดไปเบิ่งแก่สาวคนนี้ครับ อยู่แก่อีคือบ่บุญ ใส่ซ่อนกันไว้เลย โอ้ เป็นยังไงเนาะ โอ้คุณ ยายเขายิ่งหนูบ่ครับ พี่แม่พี่แม่พี่แม่ ยายเบิดแล้วอ่ะ สองควายมันตัวอยู่นี่ ทางในครับเบ็ดปลาไหลเบิ่งก่อน ลงมาได้พี่ละ ลงน้ำครับลงน้ำ ยามเบ็ดปลาไหล ยามเบ็ดปลาไหลนั่นเนาะ หัวก็มาเนี่ย
ยายแล้วน้ำปุรียายมันแล้ว ถ่ายวิดีโอวะ
ครับ
ฮะ
แม่น
ลงคลิปวะ
คันได้ก็ลงแล้วครับ
ฮะ
คันได้ก็ลงแล้ว
มีซ่องวะ
นี่ครับ
ฮะ
มีอยู่ครับ
มีคนติดตามวะ
มีสองสามร้อยคนนี่แหละ
โอ้
โอ้ บ่กิน
โอ้ไปนำตัวนะ
เอออยู่ไกลมันบ่กล้าลงครับ
เอาสองสามร้อยอันเท่าใดอยู่บ่
ยังครับยัง
เท่าใดเขาสิได้
ต้องพันคนพุ่น
ฮะ
ต้องเป็นพันคนพุ่น
ว่า
ครับ
เรียบร้อยบ่
ยังวะ
ฮะ มันจังละบ่นะเป็นจังซั่นน่ะ
ของงาบ่
ฮะ
ของงาบ่ขึ้นลงไปข้างใต้นี่
เนี่ยยัง
งานแม่งดินมาครับโอ้อยู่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 
อยู่บ่
อยู่
เอา
ข้างบนเป็นงาไม่ดีดสิ
หือ
โอ้ย งาไม่ดีด <laughs> โอ้มันหลากลงมาใส่ โอ้ยพังสำหัว อืม
ฮู้มันบ่
ครับ
หนูมันมีอยู่แต่มันสิออกบ่ฮะ
ตั้งก็มาใส่กับเด็กอยู่
ติดบ่
บ่เข้าฮอดกล่องเขาเลย
บ่
เออมันหูจักเลย
ลองออยเบิ่ง
เออ
ได้อยู่หั่นตัวเนึงมื้อน่ะ
ยิ่งเอาบ่ ยิ่งเอาบ่ครับ
บัดนี้ห้อยเคลียร์ไอ้เล่แสดงว่ามีลูกมันอยู่
เออ อยู่นี่บ่แม่นลูกแล้วสองขวยนี่ ห้อยมันขูดออกมา
อืม ยายเราสองอันไปเบิ่งดอนนั่นก่อน
เออ อืมเขาดุ ไป โอ้ยตัวมัน บ่สูง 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 โอ้ โอ้ เอฟเลยไป ห้อยผู้ใดมายกเบิ่งวะนี่ บ่เห็นเสือกอ้าวบักไงอะ คุ้มเลยตัวเดียว มา อ๋อบักไงวะ เดี๋ยว ตอนแรกมันกินแล้วมันไข่ครับผมเอาใส่จุ่มกันไว้เลยไหมสามหลังหู้เดียว แต่มีคนมายกเบิ่งอยู่หลังหนึ่ง บ่เห็นครับ ยกแต่หลังนี้ขึ้นครับ มันบ่ถือ หลังนี้มันถือครับผมดึงลงไปเลย โอ้ เรียบร้อย เจอสายคู่ครับสายพี่อีกคู่ ไงครับผม ว่ามันตายไม่ดึงขึ้นมาโคโลอยู่ ก็คุยรวยง่ายเถอะคุณ โอ้ย อาชีได้จักสองตัวแล้วสั ทำนี่ก็พอแห้งแล้วครับผม มันมันครับ ดอกแยงมาใส่ตั้งแต่เที่ยงพุ่นละมัน กินแล้วมันไข่เทื่อนึงครับก็เลยใส่ทิ้งไว้รอแรงหาโมงก็มายามครับผม ครับเดี๋ยวเปลี่ยนง่ายก่อน อีกห้าหลังๆ มีบางหู้ครับมันบ่ยอมกินครับผมโอ้เลือดสะเลย ออกก่อนมันมันครับผม เดี๋ยวใส่ไว้ไหมมื้ออื่นค่อยว่ากันครับ มาบัดนี้ครับว่าซับปลาไหลนี่แหละครับปลาไหลที่ได้มาเนาะ สองตัวนี้ ตัวแรกบ่ได้ถ่ายครับตัวน้อยๆ มีตัวใหญ่ถ่ายอยู่ไกลๆแน่หน่อยครับยันโทรศัพท์มันตกน้ำเนาะ นี่หนูพร้อมครับ ใส่หนูมาเมื่อเช้านี่ ได้ หนูทองขาวนำ แล้วหนูพุกตัวหนึ่งครับลูกมัน เอาอย่างนี้หนู ครับเครื่อง ครบเบิดเลยเตรียมไว้เบิดแล้วครับ เอาสับเรียบร้อยแล้ว พี่อันนี้ตำเครื่อง สับเรียบร้อยล้วนก่อนจังหน่อยครับ ทานกระทะห่อนก่อน นี่ใส่พริกแกงเข้าไปแล้วครับผม ล้วนดีๆก่อน ห้าบานใส่ปลาไหลแล้ว โอ้มัน สุดยอดเลยหอมกรุบ เอาล้วนเรียบร้อยแล้วครับปลาไหล บ่ล้วนบ่เลยหรอก มันบ่หอม
คนหลายบ่
ต้องคนหลายหรอก ตอนเนื้อมันก็แน่นดีอยู่แล้ววะบ่ค่อยอันนั้นหรอก บ่คือปลาคอปลาคอมุนเลย ขายมาครับผม ใส่เครื่องเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ บ่ได้ถ่ายคาตั้งกล้องมันห่างแล้ว หอมเลยทีเลยใบกะเพราใส่เลยบัด อืม สุดยอดเลยบัด เตรียมจานเสิร์ฟเลยบัด มาผมซิมน้ำกันปรุงเรียบร้อยแล้ว หวานบ่หวานวะ หอมๆครับผม บ่ได้กินโดนแล้วเป็นปีแล้วครับ ครั้งแรกของปีนะ อืม เฮ้ย ไข่ว่างมาครับตอนปีมาครับผม ไปครับบัดนี้ถ้าเบิ่งตอนเทคตอนกินเลยครับผม นะครับอ้อมโนไปนะ เดี๋ยวหนูตัวครับ เดี๋ยวรวดยังไงครับผม ผัดเครื่องแกง ใส่ผักเข้าไปแล้วบาน เลยเหี่ยลงใส่แล้ว นี่ครับผม ผัดปลาไหลทั้งอ้อมหนู